ครับผมวันนี้มีตัวหนึ่งดอกสี่จุดมารีวิวนะครับผมจะบอกว่าตัวนี้นี่ปืนหลักครบมี บาเรต นะครับ ราคาไม่แพงครับผม เป็นตัวที่น้องๆสั่งมาเยอะเลยนะครับ ดูรายละเอียดตัวละครนะครับผม ลบมา สี่พันสองร้อย นะครับผมชนะ สองพันเจ็ดร้อย ครับแพ้มา หนึ่งพันสี่ร้อย ครับผม อัตราชนะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ kill มาแสนสองครับตายไป เจ็ดหมื่น ครับ kill โหดมากครับแสนสองตาย เจ็ดหมื่น ครับผม kill death หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ headshot สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ หนีลบเก้าร้อยยี่สิบหก ครั้งนะครับ ดีทุกอย่างนะครับผมมาดูปืนนะครับ ปืนนะครับผมนี่ครับ อัคถาวรนะครับ ปืนหลักนะครับผมเจ็ดวันนี้ครับ เอ็ม พี เจ็ด นะครับผมอัคถาวรคิด เอ็ม พี เจ็ด พี เก้าสิบ ครบหมดนะครับผม นี่ครับ เค วัน สไนเขียวนะครับผมสไนเขียวบาเรตนะครับผมปืนหลักถือว่าครบหมดทุกอย่างนะมีบาเรตนะครับตัวนี้ ในนี่ครับมี keltec กับซองเงินด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ keltec กับซองเงินนะครับผม item rare นะครับผมซองควง นี่นะครับ พกบอมนะครับผม พกนะครับพกโม่นะครับนี่ครับ เค ห้า เอ็ม เค ยี่สิบสาม ครับผม ถือว่าครบทุกอย่างนะครับผม เมเล่หนึ่งใบครับผมสิบห้าวันครับ item เหลือสิบห้าวันสิบห้าวันหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหกชิ้นครับผม มาดูฉายานะครับ กำลังจะหนึ่งดอกทองนะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งดอกทองแล้วนะครับหนึ่งดอกทองแล้วตอนนี้หนึ่งดอกสี่จุดนะครับ ฉายานะครับผมสไนครบนะครับลั่นครบลั่นเกือบครบนะครับพกอันนี้เกือบครบนะครับ ฉายาขาดแค่นี้นะครับผมที่เหลือครบหมดทุกช่องนะครับผม ตัวนี้นี่ยังไม่ยืนยัน step สองนะครับเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างเลยครับ